อะไรอะตรงนั้นอะ
เดินเลย เออ เออตรงนั้นแหละ อย่าเพิ่ง
โอ๊ยอุ๊ยอะไรอะ
คุยอะไรอ่ะ คุยอะไรเนี่ย
<laughs>
เอ๊ะ
พี่มือนิ่งมากเลยอะ
เอ๊ะ ขอบคุณ แล้วคือกู
มันเล่น
ไอ้เบิ้ม เอา
อีควาย
เมื่อไหร่เบิ้มจะได้สกอร์เพิ่มอะ
แย่ นี่ไง
โอเค
กูว่ากูได้ยิน
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เดี๋ยว
ไม่ได้แดกผมหรอก
ลากก่อนซะ
กี่อย่าให้กูได้สเปรย์แวนดอลเลยกูขอละ
No! God, please, no! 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 No!
นั่งทำอะไร
สเต็ปฟันน้องเฮียสเต็ปฟัน
พี่จะดูพี่จะดู
อะ มา บางละจัน
โอ๊ย ไก่มันเหลือ445มัน
เหี้ย
นั่น
เอา
หัวสะเทิน
ไงเหลือ 145
อย่าแย่ได้ปะ ไอ้ดอก
ไม่เจอ